กามิน I no speak English น่ะ
อ่าอ่าคุณคือคุณคือนายคะ
อาผิง give big ยาดม
Yes
birthday
Yes เยอะมาก ว้า
birthday big ยาดม
ลูปี้
โอ้
รูปี้
ลูฟี่
บิ๊กยาดม
Big ยาดม birthday กามิน
อ่าจริงเหรอ이거 birthday 가민? 가
อา big ยาดมรูปี้
루피
give กามิน
카
บิ๊กยาดม
야, 뭐 가민 birthday my my finish 카 루피 아 루피 야돔
พี่พี่ช่วยด้วยยาดมอันใหญ่อันนั้น
I, I, oh my god 아니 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 우와 이거 이거 쿠폰 이거ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
Oh my god 어떡해. 아, 그랬구나. 아, I didn't know. 잠깐만, 잠깐만, แป๊บนึงนะคะ
ค่ะ
어, 어떡해. I, I didn't know, จริง
กามินผิงคลาย
ๆ 아, 잠깐만, 잠깐만. 가민, 가민, 빨리 cry. 잠깐만.
เชียปี้ยูยูอาร์ยูอาร์เฮออ่าเมคอ่ายาดม
I'm จริงๆ happy. I I กามินกามิน 이거 아니 forever keep 가민 have baby have baby 가민 forever. I I I can't forget ค่ะ 아 가민 어 음, don't อย่าลืมค่ะ 가민ไม่อย่าลืม 아니 อย่าลืม อย่าลืม 언니 가민 달러ไป 가민 when
นะคะ
어, 핑, 아, 잠깐만, 잠깐만 แป๊บนึงนะคะ 너무너무 감사해요. 진짜 저는 이 선물을 준 사람이 어, 누군지 직접 뵙고 싶었는데 저희가 한번 뵌 적은 있을지 없을지 모르겠지만 진심으로 감사드리고 저는 이것을 정말 평생 간직할 거예요. 가민을 사랑해주셔서 정말 감사하고 어, 제가 또 이것을 직접 만들 수 있도록, 경험할 수 있도록 이런 선물들을 보내주셔서 진심으로 감사드리고요.
เดี๋ยวกดให้
어, 저 는 제가 Fc 팬분들이 많다 보니 모두를 기억하지 못했는데 오늘부터 당신을 기억하겠습니다. 감사합니다. 팬누나카.
어, 한 번. 어, จริงๆ ขอบคุณค่ะ 아니야 จริงๆ 막, 막, thank you so much. Oh my god, ทุกคนจ้า 아, 막, 이거 big, big ยาดม 아니, make, making ค่ะ only คนเดียวค่ะ
ใช่ค่ะทำคนเดียว yes
Oh my god, 아니 จริงๆ 루피, 가면척 루피 and Daisy and you, คุณ, คุณ, 잠깐만, 잠깐만, 잠깐만. 아니, listen please นะคะ 아, 또, 또,ดีใจมาก 어, thank you so much, 가민, invite. 어, thank you.
ขอบคุณมากๆค่ะ จริงๆ แล้ว ฉันอยากพบคนที่ให้ของขวัญชิ้นนี้กับฉันด้วยตัวเอง แต่ไม่แน่ใจว่าเราเคยพบกันหรือเปล่า แต่ฉันขอขอบคุณจากใจจริงค่ะ และฉันจะเก็บสิ่งนี้ไว้อย่างมีค่าไปตลอดชีวิตค่ะ ขอบคุณที่รักกามินนะคะ และขอบคุณที่ส่งของขวัญเหล่านี้มาให้ฉัน เพื่อให้ฉันได้มีโอกาสทำสิ่งนี้ด้วยตัวเองค่ะ ฉันไม่สามารถจำแฟนๆทุกคนได้ เพราะมีมากมาย แต่ตั้งแต่วันนี้ฉันจะจดจำคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณกามินค่ะ ขอบคุณ F C ทุกคน ขอบคุณพี่ๆทุกคน ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้แล้ว มาให้รักนะคะ รักกามินมาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ
Thank you. Don't cry นะคะ I'm I'm so
Happy คายค่ะ
thank you so much จริงๆขอบคุณมากๆค่ะ Hi, thank you อะไร <laughs> Thank you, thank you มาก together กามินเอ่อ I'm จริงๆดีใจมาก Thank you so much. Thank you.
ค่ะ
Okay, I 다 가민 가민 그 you make 가민 cry. <laughs> Thank you, thank you.
ค่ะ
Okay.
เอาเอาลงให้หน่อยนะคะทำไม่เป็น
I okay, okay, ค่ะ กามิน can can finish. Thank you so much. Thank you, Pin.
Love you นะคะ รักมาก
I ค่ะ Thank you, thank you so much พี่
ขอบคุณค่ะ
Thank you นะคะจริงๆขอบคุณมากๆค่ะ Thank you so much อันนี้มัก buying มักคามินมักทุกคนจะมัก Ping is มัก go to buying for กามิน and อ๋อกามินมักอ่ะอันนี้กามินดีใจมักคือ give กามินดีใจมัก think buying มักกามินมัก thank you so much ทุกคน Ping make กามิน happy เอ่อ thank you so much, thank you, thank you, really really ขอบคุณมากๆ thank you นะคะ Thank you so much.
ขอบคุณค่ะ
Thank you when Daisy
ขอบคุณค่ะ
<laughs> น่ารักมากค่ะ Thank you, thank you พิง thank you จริงๆ I กามินอันนี้ตลกไปจริงๆ
ขอบคุณค่ะ รักกามินตลอดไปเหมือนกันค่ะ
Thank <laughs> Thank you, thank you พิงค่ะ Don't cry นะคะ When they come in เอ่อ meet you I come in hug hug you มากๆค่ะ 안아줘ทุกคน <laughs> Thank you พิงเอ่อ I want you happy มากเออคือจริงๆจริงๆขอบคุณมากๆค่ะจริงๆ I think อันนี้ good good idea ค่ะอันนี้ good idea อืมว้าจริงๆอ่ะ thank you so much, thank you ขอบคุณค่ะ thank you นะคะ
ค่ะ
Thank you พิงขอบคุณค่ะ thank you เอ่อ Daisy family, thank you so much and all Daisy family, I love you, thank you นะคะ
มือสั่น
พิง thank you so much.
ขอบคุณค่ะ
We see you see you again.
ดีอยู่ค่ะ
เจอกัน ค่ะเจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
I love you,
บ๊าย บายค่ะ
thank you
Love you ค่ะ
ค่ะน่ารักมากค่ะจริงๆ <sighs> So crazy ทุกคนอ่าอ่า막อ่าพี่เจี๊ยบค่ะอ่าพี่เจี๊ยบขอบคุณค่ะ thank you, thank you so much. <laughs> อ่าพี่เจี๊ยบขอบคุณค่ะทุกคน